ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก็แผนการตรวจสอบ และแผนการพัฒนาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็เราเราก็วางแผนด้วย สี่ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะครับ <coughs> ยุทธศาสตร์แรกเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินละนะครับก็เป็นหน้าที่หลักของสำนักงานนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สองเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้หน่วยงานของรัฐนะ ซึ่งจะเป็นส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชนเนี่ยได้ มีวินัยการเงินการคลังเพราะว่าในพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐเนี่ยก็มี กำหนดหน้าที่ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องต้อง ส่งเสริมให้หน่วยงาน ได้รักษาวินัยการเงินการคลังนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนโยบาย ในปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ในด้านการตรวจเงินแผ่นดินด้านแรกนะครับยุทธศาสตร์แรก เรามีเป้าหมายในการตรวจสอบนะซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรฐานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็คือการตรวจสอบด้านการเงินนะครับ การตรวจสอบ <coughs> ด้าน การปฏิบัติตามกฎหมายหรือ compliance audit และการตรวจสอบการดำเนินงานนะฮะหรือ performance audit ส่วนการตรวจสอบด้านการเงินประการแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทาง พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะฮะที่กำหนดให้เราตรวจรายงานการเงินให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาม ตามพรบวินัยนะครับเราก็ต้องหาคนมาทำหน้าที่นะฮะก็ศึกษากฎหมายทั้งทั้งตัวกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ นะตัวกฎหมายจัดตั้งของหน่วยงานซึ่งก็ได้ พบว่ามีหนึ่งร้อยสามสิบกว่าหน่วยเนี่ย สามารถให้ผู้สอบบัญชีภายนอกมาทำมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ เรา คือไม่มีภาคบังคับทางกฎหมาย เราก็ขอความร่วมมือซึ่งในปีปีหกสามเนี่ยเราขอความร่วมมือไปทั้งหมดนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือมาเก้าสิบกว่าหน่วยนะซึ่งซึ่งเขาใช้ผู้สอบบัญชีภายนอกอันนี้ก็จะเป็นงานหน่วยงานใหญ่ๆนะครับหน่วยงานใหญ่ๆที่ เขาใช้สามารถใช้ผู้สอบบัญชีภายนอกแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะจ่ายค่าสอบบัญชี การตรวจเงินแผ่นดินของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะที่เน้นให้เราส่งเสริมให้หน่วยงานของรัฐนะทำให้ถูกตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะครับมันคือไม่อยากเข้าไปตรวจสอบแล้วพบความผิดนะฮะ นอกจากผลการตรวจสอบที่เราตรวจสอบแล้วเสนอแนะให้หน่วยงานได้แก้ไขแล้วเนี่ย ในเรื่องของการให้ความรู้ให้ความเข้าใจ นะฮะในกฎระเบียบต่างๆกฎหมายต่างๆรวมถึงพระราชบัญญัติวินัยการเงินคลังของรัฐด้วยเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและทางสำนักงานนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สามเป็นเรื่องของเอ่อ การส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนก็คือภาคประชาชนเนี่ยได้ ตระหนักถึงถึงเงินแผ่นดินนะฮะได้รู้รักเงินแผ่นดินได้มีส่วนร่วมในการที่จะให้ข้อมูลมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลรักษาเงินแผ่นดินซึ่งก็เป็นเงินของประชาชนทั้งชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาชนส่วนนั้นก็รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย ถ้าไหนมันมีความชัดเจนเนี่ยก็ให้รับได้ ไม่จำเป็นต้องลงชื่อให้รับได้ แต่ว่าต้องมีความชัดเจนว่ามันตรงไหนอะไรยังไงแต่ถ้าลงชื่อมาเนี่ยต้องรับแล้วฮะต้องพิจารณาว่าว่ามันตรงไหนแล้วก็ไปตรวจเพราะถือว่าท่านให้ความร่วมมือแล้วประชาชนได้ได้แจ้งมาแล้วกล้าที่จะ กล้าที่จะแจ้งมา ทีนี้ในส่วนของตัวสำนักงานเนี่ย คือวันวันนี้เนี่ยมันมันตรวจด้วยคน สามพัน กว่าคนกับงบประมาณอย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ไหวมันทำไม่ได้นะครับมันก็ต้องหาวิธีการเรื่องเราพยายามที่จะส่งเสริมให้หน่วยงานเขาเขาอยู่ในระบบทั้งหมด ในอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเพื่อที่จะเราจะตรวจผ่านนะผมเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทาง ทางทาง ดี จี เอ ฮะสถาบันพัฒนาสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลแล้วก็สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส ดี เอ เนี่ย ให้เข้ามาช่วยนะฮะในลายเซ็นต่างๆที่อยู่ในเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องต้องได้รับการจดทะเบียนรับรองจากที่ เอส ดี เอ นะฮะ ถึงจะถือว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องและใช้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสำนักงานเองเนี่ย ฐานข้อมูลต่างๆ Big Data หรือเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ยผมก็ให้ร่วมมือกับทาง เน็กเทค สวทช เข้ามาช่วยเลยนะเข้ามาช่วยในงานงานแรกเลยงาน Performance Audit คือการตรวจผลสัมฤทธิ์เอา เอ ไอ เข้ามามาจับดูว่าในสิ่งที่เราเคยตรวจมาแล้วเนี่ยมันมันสาระสำคัญมันตรงไหนยังไงนะฮะฮะแล้วก็กำลังจะขยายไปตัวฐานข้อมูลของคนอื่นก็คือระบบ อี จี พี ของของกรมบัญชีกลางนะในการที่จะตรวจเรื่องของการจัดซื้อจ้างจริงในกระบวนการต่างๆเนี่ยถ้า เอ่อมันอยู่ในระบบหมดแล้วเราใช้ใช้อิเล็กทรอนิกส์ตรวจได้มันก็จะเหลือขั้นตอนสำคัญสำคัญที่เราเลือกตรวจได้